กอบอาชีพเกษตรกรรม แต่ชาวไทยอีสาน
ที่ชั่วคราวถ้าใครดูทีวีก็ธนาธร นะครับ270,000 บาทให้กับนายกพิชาครับปรบมือหน่อย พ่อสนิทนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะฮะ ในการแสดงเนาะ ครับ พ่อสนิทประเทียนนำหางก็จะมอบเงินให้กับการแสดงของแสงนะครับติดตามทุกท่านด้วย นะครับสื่อมวลชน มาทุก ช่อง พักก่อนครับพักก่อนนะ เข้ารอบก่อนนะครับเข้า พักก่อนครับพักก่อนนะ เข้ารอบ
ผมเรคคอร์ดแล้วมันบาดฟิตเนี่ย
แต่ตะกี้จมห้อน
ไม่ต่างข้างอยู่หันกันนะ
ติดโทรศัพท์อยู่เลยไปเปิดเด้อ
ระวังเล็กมาได้ก็แล้วกันระวัง
ไปทางอื่น
ล้มหน่อย